ซอสค่ายเพลงใหม่
ครับก็เป็นค่ายเพลงที่เราผลิตเพลงสั้นนะครับความยาวประมาณ 1 นาทีนะครับเพื่อที่จะให้ คนที่ชอบเล่นโซเชียลนะครับเอาไปประกอบการเล่นโซเชียลของตนเองนะครับฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็น เพลงที่เราผลิตมาเพื่อ moment ของทุกช่วงชีวิตของคุณนะครับเช้ายันเย็นนะครับมีหลากหลายรูปแบบนะครับเพลงสั้นเพลง medium beat เพลงเร็วสำหรับไว้เต้นก็ได้นะครับแล้วก็ยังเป็นเพลงที่เป็น เราผลิตเพลงใหม่เลย original แล้วก็เพลงที่เราเอาเพลงดังๆของ Grammy มาทำเป็นเวอร์ชันต่างๆ
คอนเซปต์นี้มันเกิดมาได้ยังไงอะคะจุดเริ่มต้น
ก็จริงๆแล้วเราก็นั่งคุยในทีมครับว่าเอ้ยทำไมเราวันวันหนึ่งเรานั่งปัดแต่โซเชียลโซเชียลนะครับทุกคนมีแอปโซเชียลหมดเลย แล้วเดี๋ยวนี้คนก็เสพคอนเทนต์สั้นลงสั้นลงสั้นลงดังนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ้ยทำไมเราไม่ทำเพลงที่มันเหมาะกับโซเชียลหรือการเสพ คอนเทนต์ของคนที่สั้นลงนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคอนเทนต์เหล่านี้
แล้วแนวเพลงอะ
มีทุกแนวเลยครับมีทุกแนวนะครับวันนี้จะเห็นได้ว่ามีศิลปินหลากหลายแนวมาร่วมงานของเรานะมีทุกแนวตั้งแต่เพลงถ้าผมพูดภาษาเราก็คือสตริงกับลูกทุ่งอ่ะมีหมดเลยทุกแนวนะครับเพลงเต้นเพลงอะไรก็มีหมดเลย
ในการเลือกคนที่จะมาร้องเพลงที่เราแบบปล่อยออกไปอะค่ะเราใช้เกณฑ์อะไรในการเลือก
จริงๆแล้วเราเป็นค่ายที่อยู่ใน GMM Grammy นะครับเราเลือกศิลปินแล้วก็โปรดิวเซอร์ที่ทำงานให้กับ GMM Grammy ก่อนศิลปินเราก็จริงๆแล้วคัด ดูความเหมาะสมจากใน Grammy เป็นหลักนะครับแล้วก็ พูดคุยกับศิลปินแบบ ว่าเขาสนใจไหมอยากทำเพลงสั้นให้เราไหมว่ามันเป็นเพลงแนวใหม่เป็น innovation ใหม่ที่เราจะเป็นเรียกว่าเป็น direction ของการทำคอนเทนต์ปีหน้าของ GMM Grammy อยู่แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็พอศิลปินสนใจเนี้ย นะครับเราก็เอ้ยงั้นลุยกันเลยอย่างพี่ต้าที่อยู่เนี้ยก็จะบอกว่าเอ้ยผมมีเพลงแปลงผมอยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพี่ต้าก็เลยทำให้หนึ่งเพลงที่ฟังอยู่เมื่อกี้นะครับ
อ่า อ่า ถ้าพูดถึงด้านของโปรดิวเซอร์ที่เป็นคนแต่งเพลงอะค่ะ มันยากง่ายยังไงครับเพราะว่าเพลงเราคือมันต้องปล่อยทุกวันเลย
จริงๆมันอยู่ที่การวางแผนครับ
อ่า
จริงโปรดิวเซอร์ของเรามีความสามารถอยู่แล้วการแต่งเพลงผมว่าเพลง55วิไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงเขาเพียงแต่ว่าเราต้องวางแผนให้ดีว่า หนึ่งเราต้อง brief โปรดิวเซอร์ให้ชัด
อืม
brief นักแต่งเพลงให้ชัดว่าเราอยากได้อะไรนะครับแล้วก็เราก็ต้องวางแผนให้ดีว่าเราจะปล่อยช่วงเวลาไหนอะไรอย่างไรแล้วต้องวางแผนล่วงหน้าประมาณ 3-4 เดือนในการปล่อยเพลง
อ่า
นะครับฉะนั้นผมว่าไม่เป็นปัญหาเรามีเพลง300เพลงให้ทุกคนฟังแน่นอน
อ่า ตอนนี้คือเพลงมันสต็อกไปได้เยอะแค่ไหนแล้ว
หลายสิบแล้วครับหลายสิบหลายสิบหลายสิบคือผมมีถึงสิ้นปีแล้วครับ
หลายสิบแล้ว อ่า
นะครับ
แต่ละช่วงเวลาที่การปล่อยอะค่ะคือ บางอย่างคือมันเป็นกระแสคือเราก็จะหยิบกระแสนั้นมาแต่งด้วยไหม
ถูกต้องครับจริงๆแล้วเราแต่งเพลง ตามเทรนด์ด้วยอะไรที่มันแบบเกิดเป็นกระแสเมื่อวานเราต้องรีบแต่งเพื่อให้ทันกับกระแสเพื่อให้คนเอาไปใช้ในโซเชียลได้
อ่า อ่ ถามความรู้สึกพวกพี่ๆโปรดิวเซอร์บ้างดีกว่าว่าในการที่ได้เข้ามาร่วมแบบแคมเปญเนี้ยค่ะมันรู้สึกยังไงบ้างมันท้าทาย เริ่มที่ใคร
ไปก่อนดีไป ตาได้ฟังเพลงแล้วได้คนแรก
ผมก็รู้สึกสนุกครับ เพราะว่า
ยืนตรงกลางเลยก็ได้ค่ะ
ครับ ก็ผมพาราดอกครับ ก็เป็นตัวแทนโปรดิวเซอร์ด้วยครับ แล้วก็ปกติเนี่ยจะมีเพลงเล่นๆ เพลงขำๆ เพลงแปลงอยู่แล้วอยู่ในเครื่องมือถืออะไรเงี้ยครับ พอมีโปรเจกต์นี้ก็ยิ่งสนุกใหญ่ เพราะว่ามันจะได้เอามาทำจริง บางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับวงตัวเองหรืออะไรพวกเนี้ยครับ แต่ว่าเพลงพวกสนุกสนุกเนี้ยมันเอามาทำเล่นๆได้เข้ากับโปรเจกต์นี้มากครับ
มันท้าทายกว่าเพลงที่มันแต่งยาวแค่ไหน
ถ้าส่วนตัวของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องถนัดมาก ถนัดกว่าเพลงยาวเยอะครับ ปกติเพลงยาวจะเป็นเหมือนโปรเจกต์ใหญ่มันจะมีอะไรทำเยอะ แต่เพลงแบบนี้นี่ เหมือนขนมกรุบเลย
ไม่ต้องคิดมาก
สบายเลยไม่ต้องคิดมาก แล้วก็มีลูกเล่นได้แบบทดลองสั้นๆกำลังพอดีอย่างเงี้ยครับ
ของโน้ตจริงๆอย่างของโน้ตนี่เห็นต่างกับของพี่ต้านะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเพลง1นาทีหรือ55 วิเนี่ยยากมาก เพราะว่านักแต่งเพลงเราจะต้องแบบมีเวลาเล่าเรื่องน้อยลงอ่ะ ในให้ทุกคนเข้าใจใน55วิเราก็รู้สึกว่าโหมันเป็น challenge ใหม่ที่แบบว่าทางพี่โบได้หยิบยื่นมาให้พวกเราได้ลองทำมันเลยทำให้สนุกจริงๆแล้วมันเลยทำให้รู้สึกว่าอยากจะแบบทดลองอยากจะหาคอนเทนต์แปลกๆโดนๆกับเทรนด์ให้มันแบบว่าเกิดเป็นเทรนด์ขึ้นมาได้ในโซเชียลครับ
อ่าเพลงเหล่านี้ที่ปล่อยไปคือ5เพลงที่ปล่อยออกไปแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถไปเล่นได้ในไหนบ้าง
เล่นได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ streaming platform ไม่ว่าจะเป็นSpotify Apple นะครับ Joox นะครับ Plern นะครับ แล้วก็มีโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น TikTok IG นะครับ Twitter มีหมดเลยครับ มีทุกแพลตฟอร์มครับ ไปฟังได้หมดเลยครับ
ให้พี่โบ๊ทฝาก GMM ต่อที่หน่อย
ครับ ก็ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ฝาก คนที่ดูอยู่นะครับอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายที่ชอบเล่นโซเชียลนะครับ ชอบใช้เพลงในการประกอบการทำคอนเทนต์บนโซเชียลของตัวเองนะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์มากมาย 300 เพลงมาเสิร์ฟให้คุณ มาเหยาะให้คุณถึงที่แล้ว เพื่อมาเติมสีสันความสนุกในการทำคอนเทนต์ของคุณบนโซเชียล ก็อย่าลืมไปติดตามแล้วอย่าลืมใช้กันนะครับ
ขออีกนิดนึงได้ไหมคะมุมศิลปินล่ะคะเป็นยังไงบ้างเราต้องแบบปรับตัวยังไงกับการที่จะ
ครับ
ผมแล้วกัน
เข้าสู่รายการ
พี่ก็ได้ใครกัน
สองคนเลยพูดสองคนเลย
พี่ก่อนแล้วกันครับ
โอเคครับ ครับ <laughs> ครับผม เมื่อกี้พี่ต้าพูดถึงความสนุกสนานนะครับส่วนของผมเนี่ยมันเป็นเรื่องของความท้าทายนะครับเพราะว่าการหยิบเพลงดังของตัวเองอย่างเช่นเพลงหัวใจมักง่ายกรุณาฟังให้จบซึ่งเป็นเพลงฮิตไปแล้วแต่เราเอาเพลงเหล่านี้เนี่ยมาแปลงให้มันเป็นเรื่องราวของปัจจุบันให้คนได้หยิบเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแต่จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรรอฟังนะฮะมันนี่คือความท้าทายของผมครับครับผม
ผมเห็นด้วยกับพี่เขาเลยครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิ
ก็แปะเลยใช่ไหมนี่
เป็น
ก็วางเลยก็วางเลยแล้วก็ผมก็รู้สึกว่า
คอนเซ็ปต์สั้นๆ
ใช่มันเป็นการใช่มันเป็นการเอาคอนเซ็ปต์สั้นๆมาพูดให้มันเป็นเหมือนกับว่า
พูดสั้นๆ
ไวรัลอะไรเหมือนที่พี่พนนท์พูดอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผมเดี๋ยวรอไปติดตามเพลงของผมยังบอกไม่ได้เหมือนกันเป็นเพลงอะไรใช่ครับประมาณนี้ครับ
พี่กบหน่อยไหมพี่กบ พี่กบหน่อยครับ
ก็เห็นด้วยเหมือนน้องหมดเลยครับ
เฮ้ยพี่กบ
ก็คือก็วางกันไปมาโอเคครับ
ก็วางครับผม
เราก็จะได้เห็นแอนด้วยไหมคะแต่ว่าแบบพี่กบจะเป็น part producer
ก็ ผมมาในนามโปรดิวเซอร์ครับครับก็พี่อาจจะมาร่วมสนุกด้วยครับวันหนึ่งครับ
ในอนาคตมีแน่นอนครับ โอเคไหมครับขอบคุณมากนะครับ
มากครับ
ขอบคุณนะครับ
มากครับ